โอเคครับก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมก็เช่นเคยแล้วในเราก็อยู่กันกับเกม Attack on Titan Wing of Freedom นะฮะ ถุยไม่ใช่แล้วก็อยู่ในเกม Roblox นะฮะ อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Attack on Titan นั่นเองครับ ก็ โอ้โห ไม่รู้จะพูดอะไรดีครับ คือเห็นแบบนี้ผมเลยก็ แน่นอนครับต้องจัดสักหน่อยฮะ ช่วงนี้กำลังเล่นเกมไอ้ Attack on Titan Wing of Freedom พอดีเลยฮะ แต่อันนี้มันไม่ใช่ Attack on Titan Wing of Freedom นะฮะ อันนี้ต้องเรียกว่า Attack on Titan in Roblox นั่นเองครับผมไอตัวบล็อกๆนี่แบบ
Okay.
<laughs> ยังจะมีเกมแบบนี้ให้เล่นหรือไงวะเนี่ยคือมาลองเล่นแล้วฮะ ก็มันใช้ได้นะ แต่ว่าก็แบบ <laughs> คือไอ้ดาบเนี่ยหมดไวมากบอกตรงๆครับ ก็ เกมนี้ก็เล่นไม่ยากฮะที่ผมเห็นผมทำท่าเคารพเมื่อกี้คือการกด N นะกด N ค้างแล้วมันก็จะสามารถเคารพได้ด้วย แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะ มันสามารถอันนี้ได้ด้วยฮะไหนวะ อ๋อผมกดผิดครับ นี่ฮะ มันสามารถควงดาบได้ด้วย โอ้โห เป็นเลยด้วยแบบเท่มากครับดูเลยอือหืออื้อหืออื้อหือ เหมือนเต้นระบำนะครับ ก็ คือถ้าเห็นหน้าตาผมเปลี่ยนไปเพราะว่าแบบเข้ามาแล้วไอ้เกมนี้มันจะให้สามารถแบบเลือกตัวเองได้นะเฮ้ยผมเห็นอะไรอยู่ตรงนั้นฮะ คือมันสามารถยิงพวก flare อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะฮะ เอาไว้เรียกเพื่อนนะฮะนี้รู้สึกว่า จะเป็นการขอความช่วยเหลือนะ เท่าที่จำได้ อันสีดำนี่ผมไม่รู้นะจำไม่ได้แล้วแต่สีแดงนี่หมายถึงแบบแถวนั้นนะมีไททันเยอะเลยนะฮะ เวลาเรียกไปนี่แบบเนี่ยเห็นไหมไททันเพียบเลยฮะอย่าผมลงไปแล้วไปเรียกแล้วกันกด E กับ Q นะในการปล่อยไอ้เจ้า เครื่องเคลื่อนย้ายเอ่อสามมิตินะ สาม ดี นะ ถ้ากด E ก็ทางขวากด Q ก็ทางซ้ายนะครับ ก็ <laughs> ดูไททันแต่ละตัวดิหน้าตาแบบ <laughs> โคตรเอ๋อให้ตายเหอะ เดี๋ยวแถวนี้มีอันนี้เยอะครับผมขอยิงพูเรียกเพื่อนหน่อยละกัน อืมยิงเพื่อน แถวนี้ไททันเยอะมาก บอกเลย โอ้โห อย่าพึ่งนะเฮ้ย ตูจะตายตอนนี้ไม่ได้ นี่คือสงคราม เราต้องปกป้องเมืองให้ได้นะครับ อันนี้ยังเป็นเวอร์ชั่น beta อยู่นะ เป็นเวอร์ชั่น test นั่นเองไม่ใช่ ก็เชิงว่า beta ได้นั่นแหละ คือมันยังเป็นเวอร์ชั่นที่ให้เรามา test เล่นเฉยๆนะครับ ยังไม่เป็นตัวเต็มนะครับ ก็เอาเอาเห็นไหมบอกแล้วดาบหมดโคตรไวไอเวนเอ้ยเอ้ย อืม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 ฟันครับฟัน เอาเห็นไหมดาบอีกแล้วดาบไปอีกแล้วครับ โคตรไวเลยครับไอ้นี่ไอ้นี่มันปิดคอครับ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ตายแล้วตัวหนึ่งตายแล้วผมฆ่าไททันเก้าเมตรครับ มันจะมีบอกอยู่ด้านขวาบนนะ นี่ครับไอ้ไททัน ไอ้อ้วนอีกแล้วรู้สึก มีอคติกับไอ้ไททันอ้วกไอ้ไททันอ้วกอะไรไททันอ้วนมากครับ คือไปเล่นไอ้ เกม Attack on Titan Wing of Freedom มานี่แบบ ตอนเล่นไปมีพิกษานี่เจอไอ้ไททันไอ้บอสไททันอ้วนนี่แบบ โคตรจะแบบเอออยากฆ่ามันสุดๆนะตอนนี้ ผมรู้สึกไม่ไหวแล้วอะ อาจจะ What the fuck โอเคครับกลับมาต่อกันนะครับผมก็ <laughs> เมื่อกี้เกิดอาการเซิร์ฟหลุดนิดหน่อยนะฮะ คือเป็นบ่อยมากครับไออาการเซิร์ฟหลุดเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <laughs> โคตรเซ็งครับ แล้วเพิ่งสังเกตว่า <laughs> คนแต่งทรงผมเหมือนผมนี่มันมีเต็มกันไปหมดเลยเนี่ย โอ้โห แถวนู้นนี่แบบ โหดเถื่อนโคตรเถื่อนเลยฮะแถวนู้นเนี่ย เดี๋ยวนะ นั่นไงกูว่า <laughs> มาถึงดีนี่มันไฟผมเลย ผมฆ่าไอ้นั่นไงตัวที่มันฆ่าผมไอ้ไททันวิปริตเนี่ยฮะ เฮ้ยแต่อยากฆ่าตัวใหญ่มากกว่าวะ คือเกมนี้มัน <laughs> อย่าว่าง่ายเลยฮะ เห็นเป็นบล็อกๆแบบนี้แล้ว คือแบบ แก๊สหมดโคตรไวนะ แก๊สกับดาบอะไรพวกเนี้ย งั้นผมฆ่าไอ้นี่ก่อน โอเคเรียบร้อยละ นู่นนู่นขึ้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 น เราต้องตั้งหลักก่อน ต้องเอาเอ่อประสบการณ์ในการเล่นเกมไททัน เอ่อไอ้ Wing of Freedom มาเล่นนะฮะ คือเกมนี้ต้องห้ามสู้แบบ เอ่อแบบ ประมาทนะ ต้องสู้แบบใจเย็นครับผม แหม ตอนนี้เราฆ่าไททันได้หลายตัวมากครับ เรามาดูกันนะว่าผมจะฆ่าไททันได้กี่ตัวนะฮะ คือฆ่าได้หมดยังไง <laughs> มันยังไงมันก็ฆ่าไม่ได้เยอะหรอกถึงจะอยู่รอดไป ตั้งนานๆเถอะ เพราะยังไงดาบมันก็จะหมดอยู่ดีนะ มันมีให้ใช้แค่สี่อันนะ แล้วก็หมดโคตรไวเลยครับ แล้วทำไมผมไม่ไปตรงนู้นนี่ เออ เด้งก่อนก็ได้อ่ะ แล้วก็กดปุ๊บ โอเค ต้องมีสเต็ปเทพสักหน่อยครับ เล่นเกมแบบนี้แล้ว อ้าว ลงไปชักดาบเลยหลายๆดาบเนี่ย โอ้โห ทรงผมโงกุลนี่เต็มเลยให้ตายเหอะ ค่ายโงกุลก่อนนี่แหละ ไอ้โงกุลตอนเด็ก หมันไส้ หน้าตาเหมือนโงกุลอีก <laughs> เหมือน ไม่ใช่เหมือนโงกุลหรอก มัน มันเหมือนกับ <laughs> มันเหมือนกับตัวอะไรสักอย่างดูดิ อื้อหือ เฮ้ย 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 ไททันวิปริตมาแล้ว โอ้โห มึงตาย ตายแน่ ไอ้ อื้อหือ ตายครับ ตาย จัดการ เอาดาบหมดเวรแล้วครับ นู่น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  เอา <laughs> แย่งซีนผมอีกให้ตายเหอะ โอ้ย ต้องโดน ต้องโดน อยู่ อยู่ตัวเดียวอย่างงี้ มันปิดหน้าครับ ต้องจัดการ ต้องจัดการ เรียบร้อย โอ้โห สุดยอด กลับมาแก้แค้นได้เรียบร้อย นี่ถ้าเกิดเป็น เอ่อ ในเกม <laughs> นี่ซวยสุดๆนะฮะ ถ้าเกิดแบบตายอย่างนี้แบบ mission fail ทันทีอะไรประมาณนั้น แต่เราแบบ อันนี้มันเป็นเกมบล็อกๆค่ะ เกิดได้เรื่อยๆ ชีวิตนี่ infinity ไอ้นั่นเป็นตัวล่อให้ เราก็ฟันหลังมันเลยละกัน <laughs> โดนกินอีกแล้ว <laughs> ให้ตายเหอะ โดนตลอดเลย น่าเศร้าสุดๆ อุ้ย อุ้ย ไอ้นั่นครับ อุ้ย ไอ้นี่ใหญ่ อืม <laughs> มันมาพอดีเว้ย อดคิวเลยเนี่ย อย่างนี้ไม่ได้ครับ อย่างนี้ไม่ได้อะ ปิว เอ้ย อื้อหือ อย่าเพิ่งปิวดิ อ้าว ไอ้นี่มา ไอ้นี่มา เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ไททันแบบ อ้วนๆนี่เต็มไปหมดเลย เฮ้ย เฮ้ย อย่าทำอะไรเรา โอ้โห โอ้โห อย่าเพิ่ง มันอยู่ไหน โอ้โห มากันเป็นขบวนเลย นี่คิดว่าจะไป ปาร์ตี้กันที่ไหนนี่ จะไปปาร์ตี้กันที่ไหน โอ้โหมาไม่กลัวกลัวมาเยอะนี่แหละ นี่มันหมาหมู่จะชัด มากันอย่างเยอะเลย โอ้โห แล้วไล่เตะเป็นฟุตบอลเลยนี่ อื้อหือมึงคิดว่าตูเป็นลูกบอลโลกหรือไงเนี่ย ไม่ใช่บอลโลกเว้ย อย่ามาเตะ <laughs> ปิว เฮ้ย มึงไม่ใช่บอลโลก อย่ามาเตะอะ อืม เตะเบาๆก็ได้หรอก เตะศัตรูนี่ตัวแบบ เป็นส่วนๆเลยนี่ ให้ตายเหอะ อืม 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 มึงตายยากมากไอ้ไททัน กูฟันมาเป็นร้อยทีแล้ว โอ้ยตาย กูตาย กูตาย โอ้โห เยอะไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ชักดาบมัน ไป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 พุ่ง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  อือหือ อย่าเพิ่งตีลังกาไปฝั่งนู้นดี ขึ้นไปก่อน โอ้โห เกือบตาย อ่ะ เข้าใจคำว่าทรงตัวไหมพี่ เอออะ <laughs> เวลา เวลาใช้ไอ้เครื่องนี้เสร็จทีไรเนี่ย ทำไมเองต้อง เกิดอาการแบบซุดด้วยวะเนี่ย อยู่ๆก็วูบ แล้วนี่มันปีน มันจะปีนบ้านขึ้นมาทำไมนี่ บ้านเขาเอาไว้ให้คนอยู่เว้ย ไม่ใช่ไว้ไททันอยู่ พวกเองตัวใหญ่เกินไป ไม่เหมาะที่จะอยู่ ที่นี่ เออ แล้วกูฟันอะไรของตูนี่ โอ้โหย อ้าว อยู่ตัวเดียวแบบนี้ ไอ้ไททันเด็ก ไอ้ไททัน ตัวเด็กแต่หน้าแก่อะ เฮ้ย ไม่เอา เออ เออ รู้สึกอะ โอ้โห พวกนี้มันเล่นเทพกันอย่างเลยเนี่ย เฮ้ย อย่าจ้องเราดิ โอ้โห โอ้โห แล้วตัวอะไรมาข้างหลัง เฮ้ย ไม่เอาน่ะ ไม่เอาน่ะ ไท ไททันอาแปะ ไททันอาแปะครับ ไอตัวขาวๆนี่ <laughs> กำลังนึกอยู่ฮะว่ามันหน้าตาเหมือนตัวอะไรฮะ ไททันอาแปะชัดๆ เฮ้ย โอ้โห นี่มันไททันอะไรวะเนี่ย หน้าตามันอย่างกับ มาเฟีย มาเฟียตอนเป็นไททัน เจ็ดเคโคตรโหด เราฆ่าได้แล้วหกเมตรครับ ทำไมกากอย่างนี้ แค่หกเมตรน่ะ มันต้อง มันต้องไอ้นี่ มันต้องไอ้นี่ จัดการ เออ เออ เกือบตายครับ ต้องพุ่ง ปึ๊บ พุ่งใส่หลัง ปั๊บ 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 นี่มันฟันท้องชัดๆ โอ้โห โอ้โห เข้าซอกกันเลยทีเดียว เจ็ดเค แรงไททันนี่มันมหาศาลสุดๆ เราต้อง สยบมันก่อนที่คนอื่นจะมาสยบตอนนี้เลย แล้วอันนี้ผมใกล้จะหมดแล้วด้วย ใครจะอยู่ใครจะไป เรามาชมกัน จะเตะอะไรนักหนานี่ ฮะ ฮะ มันจะเตะตูอะไรนักหนา คิดว่าเป็นนักฟุตบอลโลกหรือไง คิดว่าเป็นเมสซี่หรือโรนัลโดเหรอ จะเตะกันอย่างเดียวเลยหรือไง แล้ว สวยแล้วครับ <laughs> ที่ซวยหมายถึงทั้งมีด <laughs> ตอนแรกนี่หมายถึงมีดครับ แต่ซวยรอบที่สองคือโดนกินให้ตายเหอะ เราต้องทำงานเป็นทีม แหมรู้งี้น่าจะพาไอ้ต้ามาเล่นนะไอ้ต้ามันเล่นดอทอยู่ฮะ อยากชวน อ้าว เฮ้ย ไม่เอา เอาเอา ตูยังไม่ได้เปลี่ยนดาบเลย จับตูกินทันทีเลยนี่ โอ้โห โคตรน่าเศร้า ดาบยังไม่ทันให้ชักออกมาเลย มันจับผมกินซะแล้ว มานี่ มานี่ ไอ้ไททัน โดนเราไม่เล่า ไอ้ไททันสิบสิบเอ้ย มันเหยียบ โอ้โห ปิวอีกแล้ว ไอ้นี่ เอ้ย ไอ้นี่ไม่เอา ไอ้นี่ไททันวิปริตไม่เอา โอ้โห จะเตะเราเหรอ คิดว่าเป็นฟุตบอลโลกหรือไงเนี่ย เป็นแค่ไททันหน้าอาแปะชัดๆ อย่ามาเป็น ลิอาด อย่ามาสวมวิญญาณ นักบอลเลย เปลี่ยนดาบครับ อืออือ ไอ้นี่มันเตรียมลาดคิวผมเลยเนี่ย <laughs> เมื่อกี้เห็นคนครับ โอ้โห ตายแล้วทีนี้ตะดาบตูหมดแล้วเนี่ย เฮ้ย ตายแล้วครับ แต่ก็โดนลาดเหมือนเดิมครับไททันแถวนี้เยอะครับ เราต้อง ส่งขอขอความช่วยเหลือ เพื่อนมาช่วยด้วย เราจะตายแล้ว ดูเลือดผมดิ <laughs> เลือดผมโคตรน้อยแล้ว ยิงสีเขียวเดี๋ยวขอความช่วยเหลือครับ ยิงไม่ได้อีกเวน โอ้โห ยิงเพิ่งยิงสีแดงไปเอาแล้ว ไอ้ไททัน อาแปะนักฟุตบอล โอ้โห อาแปะนักฟุตบอล นี่เองยังไม่ตายอีกเหรอ เมื่อกี้เราเห็นเพื่อนฆ่าเองไปแล้วนี่ อย่าเตะเราเลย ไอ้ไททันอาแปะ อย่าจะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ เองจะเอานักใช่ไหม เราไม่ยอมหรอกนะเว้ย ไม่ยอมเว้ย ไม่ยอม โดนซะ อื้อหือ เป็นไงเล่า ไอ้ไททัน คิดว่าเองเป็นใครฮะแต่มาสู้กับเรานะมันยังเร็วไปร้อยปีเว้ย <laughs> ทำเป็นเท่เว้ย อย่าโดนไททันตัวใหญ่นี่แบบสวยแน่ มันมีไททันตัวใหญ่นะฮะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่เจอครับ หรือมันต้องไปเขตอื่นบ้างครับ ผมลองไป <laughs> เมื่อกี้ เดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อกี้มันเห็นไททันไซตามะ โอ้โห เฮ้ย มีปืนใหญ่เล่นด้วย ปืนใหญ่ อยากเล่นปืนใหญ่ อยาก อยากเล่นปืนใหญ่ โอ้โห เล่นไม่ได้เหรอ โอ้โห นี่มันไททันไซตามะชัดๆ นี่มันไซตามะตอนกลายเป็นไททันได้ไหมเนี่ย ผมว่าโลกนี้น่าจะ ทลายในหมัดเดียวครับผม โอ้โห นี่ขนาดเป็นมนุษย์ธรรมดา อย่าว่ามนุษย์เลยฮะ แค่เป็นแบบตัวธรรมดาเหมือนคนเราปกตินี่มันยังโหดละ <laughs> ถ้าเกิดให้มันกลายเป็น เอ่อ <laughs> ให้มันกลายเป็นไททันไปแบบ ผมว่าหมัดเดียวก็แบบ น่าจะทำลายดาวอื่นไปด้วยนะฮะ ดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ๆโลกแล้วเนี่ย น่าจะทำลายดาวเคราะห์ไปด้วยอะไรประมาณนั้น รอบสองให้ตายเหอะ ถ้ามันหลุดอีกรอบนะ ถ้ามันหลุดอีกรอบนะ จะไม่ลงไม่เล่นมันแล้วบอกเลย หลุดจังเลยนี่ที่ไม่มาเล่นหลายๆวันนี้เพราะว่ามันหลุดนี่แหละครับ <laughs> หลุดบ่อยมากบอกเลยนี่ คือแบบเล่นนานๆหน่อยนี่หลุดอย่างเดียว ไม่รู้ว่า เออกลายเป็นโรคหลุดแล้วหรือเปล่านะ มีด้วยเหรอโรคหลุดเนี่ย ให้ตายเหอะ เราต้องดูเลือดให้มากกว่านี้ นี่แหละ โอกาสดีอะ <laughs> ผมว่าเลือดมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรผมแล้วแหละ ถ้าเกิดมันจะโจมตีทีเดียวตายแบบนี้ มานี่ดิ เอ็ง เอ้ย เออเอ้ย มันกินครับ มันปิดหน้า มันปิดหน้า จัดดิ อย่างนี้ อือหือ เมื่อกี้เกิดอาการเท่ เท่จนตกเลยเนี่ย ให้ตายเหอะ ก่อนมันจะเปิดหน้าครับ เราต้องรีบจัดการคอมันเรียบร้อย ไททัน สิบเอ็ด เมตร โดนผมจัดการภายในพริบตา เหลือไอ้นี่ครับ ลาดคิว ลาดคิว เป็นไงเรา <laughs> ลาดคิว โคตรรู้สึกภูมิใจอย่างหนัก อย่างหนักเลย อย่างหนักเลยตอนนี้ โอ้โห อันนี้เขามีแผนครับ เรามาดูกันว่าเขาจะทำยังไงกับไททันทั้ง สี่ตัวนี้นะ สี่ตัวหรือเปล่า หรือดูผิด แต่เพราะว่า ถึงเขาจะทำอ่ะ อย่าพึ่งดิ ไปเป็นตัวล่อก่อนไอเวน บอกให้เป็นตัวล่อก็ไม่เป็นเหรอ งั้นตูไปอ้อมข้างหลังก็ได้ หนึ่งครับ เอา เอาเขาไฟแล้วว่ะ เขาไฟแล้วว่ะ งั้นผมไป ไป ไปดักหลังแป๊บอะ ไม่ใช่กูดี ไปหามันนู่น เออ นั่นแหละ อ้าว <laughs> ว่า โดนจนได้เยอะเกิน แล้วผมจะโดนไหมเนี่ย เพื่อนยังโดนแล้วผมจะโดนไหมนะ อุ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่งหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ยังถือว่าไม่เสียเกียรติ ยังถือว่าไม่เสียเกียรติ ไอ้นี่ ต้องได้อีกตัวหนึ่งดิ อือหือ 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 ใช้ได้ ใช้ได้อยู่ยังอะ ถ้ารอบนี้เป็นอีกนะ อันนี้พูดจริงแล้วไม่เล่นมันละ นี่อุตส่าห์ถ่วงเวลากะจะให้คลิปมันนานๆหน่อยให้ตายเหอะ แต่นี่ดันถ้าเป็นขนาดนี้ ถ้าเป็นอีกรอบนะ บอกเลยว่าแบบ ไม่เล่นแน่ๆแหละ มาดิ เจอไททันแล้วก็ต้องไฟกันหน่อยครับ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ใช่ดิ ไม่ใช่อย่างนั้นดิ นี่ครับ จัดการคิว คิว อะ ไล่ตู่เปลืองมีดทำไมนี่ ให้ตายเหอะ คืนนี้ครับ อือหือ นี่รู้สึกมีความทรงจำที่ ไม่ดีเท่าไหร่กับไอ้ปราสาทนี้นะครับ อือหือ รอบนั้นนี่โดนทำลายไปซะหมดเลยนี่ แต่ทำไมมันกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วเนี่ย แน่มาเล่นในเกมบล็อกๆนี่ก็รู้สึกว่าผ่อนคลายได้พอสมควรนะ เพราะว่าไททันมัน ไม่สามารถทำลายบ้านเมืองเราได้นะครับ เราก็ต้องไม่กังวลนะ แถมบ้านเมืองนี้ก็ไม่มี ผู้คนอาศัยด้วยนะครับ จะได้ไม่ต้องมานั่งกังวลนะครับ ว่าใครจะตาย ถึงจะตายไปเราก็ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่ามันเกิดใหม่กันได้นะครับ อืม เป็นเลยด้วยแบบ ใช้ได้นะครับ อืม เดี๋ยว ขอถอนคำพูดดิ <laughs> ขอถอนคำพูดที่ว่าบ้านเมืองไม่พัง มันมีบ้านเมืองพังด้วยนี่ว่า โอ้โห แล้วอย่ามา mark mark เราดิ อย่ามา เออ อย่างนั้นแหละ เยี่ยม เยี่ยมมาก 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 เรียบร้อยครับ อื้อหือ เป็นไงเรา เป็นวิธีลัดคิวที่แบบโหดดิบเถื่อนมากเลยใช่ไหมเรา ไอ้นี่ครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่ นี่ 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 เอาเลย จัดการ จัดการครับ จัดการ อือหือ อือหือ ดาบหมด จัดการยังไงนี่ดาบหมดแล้วเนี่ย นู่นครับ นู่นครับ อ้าว โลกด จีจีเพื่อน บ๊ายบาย อื้อหือ โดนกินแบบ <laughs> แบบไม่มีความปราณีเลยไอ้ไททันพวกนี้ อ้าว เอ็งฟื้นได้ไง เอ็งฟื้นได้ไง เฮ้ย เราก็นึกว่าเอ็งตายแล้วเมื่อกี้ เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้เราอะ ไอ้นี่อย่าเตะเรา อย่าเตะ โอ้โห นี่คิดว่าตูเป็นลูกบอลอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย ฮะ ไอ้ไททันนี้ เพิ่งเจอไททันหน้าตาดีก็ตอนนี้แหละครับ หน้าตาดีเหรอ หน้าตาดีกว่าเราใช่ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ คนที่หน้าตาดีมีแต่เราเท่านั้นเว้ย ตายเอง ต้องตายเองอะ เดี๋ยวนะ ไททัน เอาอีกแล้วไอ้ไททัน ไททันไซตามะ ไอ้ไททัน พี่โลน พี่โลนซ่า เองต้องตาย ถ้าเองทำลายโลกขึ้นมานี่แบบ โลกที่จบสิ้นแน่ๆ ไม่ได้ ต้องฆ่าเองคนแรก ต้องตาย เรียบร้อยครับผม ต้องฆ่ามันคนแรกเลยครับ ถ้าเกิดมันมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ต่อไปนี่แบบ <laughs> โลกได้พังทลายไป เออแน่นอนนะครับ <laughs> แน่นอนเลย บอกเลยว่าแน่นอนครับ เดี๋ยวรอรอบนี้ครับ ใบมีดผมหมดเมื่อไหร่นี่แบบ ขอพอก่อนละกันนะฮะ ผมจะพยายามใช้ใบมีดให้หมดนะ โดยที่ไม่ตายละกันนะ มันเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งครับ เอา กำลังจะพุ่งใส่เลยเนี่ย ไอ้นี่ครับ เราต้องมีแผน ไอ้นี่ยังไม่ตาย นี่ยังไม่ตาย เอาตายแล้วนี่ว่า โอ้โห ดูผิดครับ ทุกทีนี่แบบล้มแบบนี้ไม่ตายอะเอ้ย เอ้ย อื้อหือ ลาดคิว แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ไอ้นี่ ไอ้นี่ก็ยังไม่ตายใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม อือหือ ตายหรือไม่ตายวะ ตายแล้วนี่ว่า เปลืองไม้มีดโคตรเลยไหมนี่ ไอ้ไททันลงพุงมาอีกแล้ว เองจะเอาไงกับตู้ ตู้บอกแล้วว่าตู้จะเอาใบมีดให้หมด เราพูดไปแล้วเราต้องทำให้ได้ เราต้องใช้ใบมีดให้หมดครับ เราจะไม่มีวันตายเด็ดขาด บอกเลยเราต้องไปปิดคลิปแบบเสรีภาพใบมีดหมดครับ คือการจบงานของเรานะฮะ เราต้องผมจะทำให้ใบมีดหมดนะ แล้วก็ไปทำการปิดคลิปนั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ผมจะตายไม่ได้เด็ดขาด เป็นไงแล้วไอ้ไททันสิบสี่เมตร โดนเราฟันไปกลางคอ เจ็บหรือเปล่า แน่ เอาอีก เอาอีก <laughs> ไม่เข็ด <laughs> ไม่เข็ดครับ มาใบมีดสุดท้าย ขอไอ้นี่ละกัน ขอร้องละเลือดเดือดอีกนิดเดียว เราจะไม่มีวันตายเด็ดขาด ถ้าตายนี่โคตรเสียศักดิ์ศรี บอกเลย อือหือ เจ็ดแค่ ขึ้นมานี่ได้เลยเว้ย เราต้องเกิดความเท่ฮะ เอาดิ เราจะต้องพุ่งใส่หัว ตรงไหนดีวะ ตรงนี้ใช่ไหมอ้า อ้า อ้า ตาย โอ้โห อื้อหือ เป็นไงเราเดิน เราสยบอย่างนี้ อื้อหือ ยืนบนนี้เลยครับ แม่โคตรโหดครับผม โหดสัตว์รัสเซียมาก ใบมีดใกล้หมดแล้วครับ เราต้องเอาให้หมด ไม่ได้หรอก มาขนาดนี้เราต้องสู้อย่างเดียวเท่านั้นเออเออเออใบมีดหมดแล้วใบมีดจะหมดแล้ว ใบมีดจะหมดแล้วใบมีดจะเพิ่งหมดตอนนี้อื้อหือหมดครับพอหยุดหยุดอยู่ตรงนี้ครับอื้อหือภารกิจเราจบสิ้นแล้วตอนนี้คือแบบรู้สึกว่าหลุดบ่อยมากครับเซิร์ฟเวอร์เนี่ยบอกเลยเล่นทีไรหลุดทุกทีแล้วขึ้นยังไงเนี่ย ขึ้นยังไงอะ จะขึ้นไปข้างบนเออขึ้นได้อยู่ก็โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกท่านกันเช่นเคยนะฮะก็ เอาไว้มาต่อใน map หน้าละกันนะฮะตอนนี้ใบมีดไม่มีให้แกว่งแล้วนะ ก็โอเคครับเอาไว้ต่อ part หน้าละกันนะฮะว่า map หน้าผมจะเล่น map อะไรนะครับก็ค่อยมาติดตามชมกันด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบ๊ายบายทุกท่านเช่นเคยนะฮะ map นี้มันมากครับผมก็เนี่ยมีคนมาร่วม <laughs> ควงดาบกับเราด้วยเว้ยโอเคครับบ๊ายบายครับผม จี จี ครับผม